ตม.ตะครุบต่างด้าวชาวเมียนมา 44 คนแอบมุดแดนเข้าไทยค่ะ วันที่ 14 สิงหาคม 2568 พันตำรวจเอกเทียนชัยชมพู ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยหน่วยงานมั่นคงในพื้นที่ ได้ร่วมกันจับกุมตัวกลุ่มบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน 44 คน ภายใต้การบูรณาการร่วมกันของพันตำรวจเอกเทียนชัยชมพู ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกคันชิตโขวัฒนชัย ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกอัคราวัฒน์ศรีธนบุญอุบล ผู้กำกับการตชด.14 พันตำรวจโทอดุลคงไขศรี รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีกลุ่มบุคคลต่างด้าวต้องสงสัยจำนวนหลายคน แอบหลบซ่อนอยู่ในป่าละเมาะข้างทาง บริเวณหมู่บ้านมะขามพงหมู่ 9 ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเดินทางไปยังพิกัดตำแหน่งที่พบบุคคลต่างด้าวหลบซ่อนตัวอยู่ เมื่อไปถึงพบบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาชายหญิงรวม 44 คน อายุระหว่าง 19-40 ปี หลบอยู่ในป่าละเมาะข้างทาง โดยมีรถยนต์กระบะ4ประตูสีขาวจำนวน 3 คัน ยี่ห้ออีซูซุจำนวน 2 คัน และยี่ห้อ MG 1 คัน มารอรับเตรียมนำส่งต่อลงไปพื้นที่ภาคใต้ ก่อนมุ่งหน้าสู่ประเทศมาเลเซีย โดยแบ่งเป็นบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน 28 คน หญิง 16 คน ซึ่งเดินทางมาจากเมียนมาในเมืองย่างกุ้งจำนวน 16 คน มาจากเมืองพะโคจำนวน 7 คน เมืองสกายจำนวน 5 คน เมืองมันทาเล 9 คน เมืองเนปิดอว์จำนวน 2 คน เมืองมะเกล 2 คน เมืองตองยี 2 คน และจากเมืองอิราวดี 1 คน ตรวจสอบไม่มีเอกสารการเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย สามารถพูดสื่อสารและฟังภาษาอังกฤษได้เข้าใจดี จากการสอบสวนทั้งหมดเดินทางลักลอบข้ามแดนผ่านมาช่องทางธรรมชาติในจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นเดินทางต่อโดยรถยนต์มาพักคอยในพื้นที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เพื่อรอรถมารับไปส่งต่อยังจังหวัดภาคใต้ เพื่อเตรียมข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซียเพื่อหางานทำ โดยในระหว่างการเดินทางมุ่งหน้าสู่ประเทศมาเลเซีย มีทั้งการเดินทางโดยเรือเล็ก เรือใหญ่ รถยนต์กระบะ และรถยนต์แบบ SUV โดยจะเสียค่าจ้างให้กับนายหน้าผู้นำพาจำนวน 5 ล้านจาร์ด คิดเป็นเงินไทย 28,500 บาทต่อคน โดยญาติฝั่งประเทศเมียนมาเป็นผู้ติดต่อประสานงานกับนายหน้าฝั่งประเทศมาเลเซีย และเมื่อส่งกลุ่มบุคคลต่างด้าวถึงปลายทางแล้ว ญาติที่อยู่ในประเทศเมียนมาจะเป็นผู้จ่ายเงินให้กับนายหน้าเอง เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหาทั้งหมดรับทราบ โดยกล่าวหาว่าเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งหลังจากนี้จะได้มีการสืบสวนขยายผลร่วมกัน ระหว่างกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตชด.
146 และตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อหาผู้ร่วมขบวนการเครือข่ายทั้งหมดต่อไป